ขอบคุณดรใหญ่มากนะครับ ไม่ทราบเอาสไลด์เอา PowerPoint ขึ้นเลยได้ไหมครับครับ ครับกราบเรียนท่าน อนุกรรมการ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านที่ปรึกษา และท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ <coughs> สไลด์นี้เพิ่งทำตะกี้นี่เองนะ <laughs> แบบฉุกละหุกนะ หลังจากอ่านในเอกสารอะไรทั้งหลายแล้วเนี่ยแบบคร่าวๆเนี่ยนะเพราะเพิ่งเห็นตอนเช้านะฮะ <coughs> ผมคิดว่าโครงการใน พัฒนาคุณภาพโรงเรียนทั้งระบบ โครงการ TSQP นะที่ดำเนินการมา 3 ปีเนี่ยนะ ก็ เห็นผล ในระดับหนึ่งนะ น่าจะเรียกว่ามี evolution หรือว่า transformation ของโครงการนะ ไปเป็น ยุทธศาสตร์หรือว่ากลยุทธ์ของการ ที่จะไปหนุนโรงเรียน ให้เป็นตัวของตัวเองเนี่ยยิ่งขึ้นนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ เดิมเนี่ยเราก็พยายามที่จะหนุนให้เป็นโรงเรียนเป็นตัวของตัวเองแต่ว่าก็ยังผ่านทีมโค้ชนะ ผมก็ลองเตรียม PowerPoint มา 7-8 แผ่นนะครับมาลองแชร์ไอเดียว่า อย่างนี้จะเหมาะสมไหมนะครับก็คง เป็นเชิง หารือกันนะฮะครับ สไลด์ต่อไปเลยนะครับ ผมมองว่าตัวกลยุทธ์เนี่ย น่าจะ <coughs> ไม่ใช่เข้าไปพัฒนาโรงเรียน นะไม่ได้เน้นการเข้าไปพัฒนาโรงเรียน ไม่ได้เข้าไปเทรน หรือไปฝึกอะไรตรงนี้นะครับแต่เข้าไปหนุนให้เขาพัฒนาตัวเอง นะแล้วก็ช่วยกันเองด้วย ช่วยกันเองภายในโรงเรียนมันก็คือ PLC นะแล้วก็ ช่วยกันเองระหว่างโรงเรียนนะก็อาจจะเรียกว่าเป็นใน network นะ ทาง ลำปลายมาศพัฒนาเขาเรียกว่าอะไรนะ NLC ใช่ไหมฮะเป็น networking อะไรนะครับ หวังว่า ใน เฟสต่อไปของโครงการของสำนักครูเนี่ย ก็จะเป็นการสร้างเครือข่าย เป็นการสร้างเครือข่าย นะโรงเรียนและครู ทีนี้การสร้างเครือข่ายเนี่ยผมมองว่า น่าจะ เป็นการเรียกว่าสมัครใจเข้ามา สมัครเข้ามา แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็น636โรงเรียน ที่อยู่ในโครงการ แล้วก็ไม่รังเกียจไม่ปฏิเสธโรงเรียนอีก90โรงเรียน ที่หลุดออกไป จาก TSQP นะ ถ้าเขา มี การเปลี่ยนใจต้องการสมัครเข้ามาแล้วก็เข้า criteria เนี่ย ก็น่าจะรับ หรือว่าโรงเรียนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับ TSQP นะแต่ว่าเขาสนใจอยากจะ พัฒนาตัวเองและเรียนรู้ แล้วก็เข้า criteria นะก็น่าจะเข้ามาได้ พูดอย่างนี้ก็จะหมายความว่า ไอ้เจ้าเครือข่ายที่ว่าเนี่ยไม่ได้เข้ามาแบบ ง่ายๆ ต้องมี commitment ต้องมีเกณฑ์ว่าเขาต้องทำอะไร ไม่ทำอะไร นะนั่นหมายความว่าเราต้องยกร่างขึ้นมานะแล้วก็ปรึกษาหารือกับ ทางโรงเรียนที่ เราก็เห็นนะครับจากออนไลน์ PLC เนี่ยมีโรงเรียนที่เข้มแข็งจำนวนไม่น้อยเลย ก็ปรึกษาเขาว่าเรามีเกณฑ์อย่างนี้พอเหมาะสมไหมเราโหดไปเปล่าเข้มงวดเกินไปเปล่านะหรือว่าหย่อนตรงไหนเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คือพูดง่ายๆคือว่า เป็นเครือข่ายของโรงเรียนที่เอาถ่าน นะไม่เอาถ่านไม่ต้องเข้ามา เพราะฉะนั้น motivation ของการเข้ามาในเครือข่ายเนี่ยก็คือการเรียนรู้เพื่อทำให้ learning outcome ของเด็กดี เป็นหลัก ไม่ใช่เพื่อจะมาเอา resource ทรัพยากรเอางบประมาณ หรือว่าให้ได้หน้าได้ชื่อว่าเข้าเครือข่ายนี้นะอะไรเงี้ย ผมว่าต้องไม่ใช่เราต้องระมัดระวังตรงนี้ เป็นเครือข่ายของโรงเรียนที่เรียกว่าเอาถ่านนี่เป็นความคิดผมนะผมอาจจะเข้มงวดเกินไปก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เครือข่ายนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมเยอะหลายอย่างเลยนะ อย่างหนึ่งก็คือการเปิดพื้นที่ ให้เขาได้เสนอผลงาน นะให้ได้เสนอผลงาน อันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ สร้างความมั่นใจตนเองของครูและโรงเรียนของครูและผู้บริหารโรงเรียน นะผมมีความเห็นว่าในระบบการศึกษาไทยเนี่ย ครูและผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย ขาดความมั่นใจตนเอง รอแต่คำสั่ง นะจึงทำให้ คุณภาพการศึกษาไทยเราด้อย นะถ้าจะให้การคุณภาพการศึกษาไทยดีเนี่ยต้องแก้ตรงนี้ เป็นคีย์นะเป็นจุดหลักเลยเป็นจุดคานงัดเลย ก็คือสร้าง นะไม่ใช่สร้างอ่ะหนุนให้เขาเกิดเพราะว่าจะเห็นว่า โครงการ TSQP เนี่ยทำให้โรงเรียนและครูจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ย เขามีความมั่นใจตัวเองนะแล้วก็เป็นกลายเป็น change agent เป็นเอเจนซี่หรือ change agent ขึ้นมาเราเห็น คุณสมบัตินั้นของเขาชัดเจนจากออนไลน์ PLC นะและผมคิดว่าถ้าเจอตัวเจอหน้าเจอตาเนี่ยจะยิ่งเห็นชัดยิ่งขึ้นนะครับ นั้น การที่เราได้เห็นจากโครงการ TSQP เนี่ยผมคิดว่าเป็นความสำเร็จของการโครงการ TSQP นะแล้วก็น่าจะต่อยอดแล้วก็ใช้คนเหล่านี้แหละเป็นตัวหนุนให้ ครูคนอื่นๆผู้บริหารโรงเรียนอื่นๆนะฮะแล้วก็ระบบของโรงเรียนอื่นๆเนี่ย พัฒนาขึ้นตามแบบนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวแบบเนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็มีหลายตัวแบบนะไม่ได้มีแบบเดียว อยู่ในหลักบริบทนี่ผมว่าเป็น เท่ากับว่ากลยุทธ์เนี่ยเป็นกลยุทธ์ของการใช้ assets นะ ก็คือสินทรัพย์ ทางปัญญาสินทรัพย์ ทางสังคม ที่โครงการ TSQP ได้หนุนให้เกิดขึ้น นะ ออกมา ทำหน้าที่ ขยายผล การยกระดับคุณภาพโรงเรียน ของประเทศไทย นี่คือตัวกลยุทธ์ตามความเข้าใจของผมนะครับต่อไปเลยนะครับ ทีนี้ไอ้ที่ว่าไอ้โรงเรียนเนี่ยเราจะชวนเชิญเข้ามาเนี่ยนะเป็นเครือข่ายเนี่ย การกิจการทั้งหมดเนี่ยที่ทำเนี่ย center ที่ Core Learning Outcome ของนักเรียน CLO Core Learning Outcome นะ Core Learning Outcome นั้นต้องดูทั้ง 4 อย่างนะ VASK ไม่ใช่ดูเฉพาะ K หรือ S เท่านั้น นะ V คือ values เช่นไม่โกง นะ ไม่เอาเปรียบเพื่อน นะอะไรทำนองนี้นะครับนี่คือพูดง่ายๆคือ values หรือค่านิยมเนี่ยก็คือค่านิยมของความเป็นคนดี เป็นคนที่ทำประโยชน์ให้แก่คนอื่น คนที่ไม่เห็นแก่ส่วนไม่เห็นแก่ตัวจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ นะ attitude เจตคติก็อยู่ในลักษณะคล้ายกันนะครับแต่ว่าจะเบาลงมาแต่ว่าทั้ง V และ A เนี่ยก็จะเห็นได้จากพฤติกรรมของนักเรียน นะซึ่งก็จะเห็นได้จากพฤติกรรมของครูโดยที่เป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย core learning outcome เนี่ยต้องดูทั้ง4อย่างไม่ใช่แค่อย่างเดียวหรือ2อย่าง นะ นี่คือ ตัวกลยุทธ์ที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับซึ่งหมายความว่าทาง โครงการ TSQP โครงการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบเนี่ย จะต้อง เอาใจใส่ซึ่งผมก็เห็นดร.ใหญ่ก็เตรียมมาแล้วนะเอาใจใส่เครื่องมือในการประเมิน VASK เนี่ย ให้ ใช้การได้ แล้วก็ ใช้ร่วมกันเพื่อจะดูผลเปรียบเทียบกันได้นะครับต่อไปเลยนะครับ ทีนี้ เครื่องมือสำหรับให้ครูและ โรงเรียนและก็ผู้อำนวยการเนี่ยพัฒนาตนเองได้เนี่ย นะที่สำคัญในสายตาผมเนี่ยก็คือ วงจรเรียนรู้จากประสบการณ์ นะ ที่เรียกว่า Kolb Learning Cycle แต่ว่าไม่ใช่แค่เรียนรู้จากประสบการณ์แบบธรรมดานะ ต้องเรียนรู้สู่การสร้างหลักการหรือทฤษฎีจากประสบการณ์นั้น นะที่เรียกว่า มีการ conceptualize นะซึ่งเดี๋ยวจะถึงนะครับ ต้องมีการสร้าง concept จากประสบการณ์นั้นนะที่เรียกว่า Kolb's Experiential Learning Cycle นี่นะครับ นะเพราะฉะนั้นไอตัววงจรเรียนรู้ ที่ผมอยากเห็นเนี่ยก็คือว่า ต้องเป็นวงจรเรียนรู้ที่มีการสะท้อนคิดจากไอ้ core learning outcome ของเด็กเนี่ย นะสู่หลักการหรือทฤษฎีการเรียนรู้ ซึ่งหลายส่วนนี่ก็ เป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจนในทฤษฎีที่มีอยู่แล้วนะแต่บางส่วนเนี่ยเราอาจจะ เติมทฤษฎีได้ หรือบางอย่างเราอาจจะค้านทฤษฎีแล้วก็เสนอแนวทางใหม่ก็ได้นะจากการปฏิบัติของเราต่อไปเลยนะครับ Kolb Cycle ก็คือไอ้ที่เป็นในวงตรงกลางเนี่ยนะครับ ที่มีสี่ส่วนนะ มีลูกศรต่อเนื่องกันเนี่ย Kolb Cycle เนี่ยก็เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ ที่เริ่มจาก concrete experience นะก็คือหมายว่าก็ลงมือทำในกรณีนี้ก็คือครูลงมือทำนะฮะ การลงมือทำของครูก็คือตั้งเป้า นะตั้งเป้าว่า ต้องการให้นักเรียนเนี่ยเกิด core learning outcome อะไร แล้วก็ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ learning experience นะครับ แล้วก็จัดกระบวนการเรียนรู้ จัดประสบการณ์เรียนรู้ learning experience การจัดประสบการณ์เรียนรู้นั้นเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนหรือว่าในการเรียนของเด็กเนี่ยก็คือ concrete experience ของครู นะก็คือประสบการณ์ตรงของครู นะครูก็จะต้อง ทำตัวต่อไปนะครับ ก็คือ observe และ reflect นะที่เรียกว่า reflective observation ก็คือสังเกตว่านักเรียนมีพฤติกรรมยังไง นะแล้วก็สะท้อนคิด นะสะท้อนคิด สะท้อนคิดเนี่ยสะท้อนคิดไปสู่ได้หลายอย่างนะได้หลายแบบ สะท้อนคิดว่าวิธีจัดการเรียนของตัวเนี่ยเหมาะไหมเนี่ยอย่างนี้เป็นการสะท้อนคิดสู่วิธีปฏิบัตินะ แต่ว่า ผมอยากให้นอกจากสะท้อนคิดสู่วิธีปฏิบัติแล้วเนี่ย ผมอยากให้ ไปให้ถึงการสะท้อนคิดสู่ conceptualization นะในขั้นตอนที่ 3 นะครับ abstract conceptualization ก็คือการสร้าง หลักการหรือทฤษฎี นะจากสิ่งที่ตัวเห็นจากสิ่งที่ตัวทำแล้วก็สังเกตเห็น นะนี่คือเรียกว่าเป็น reflection สู่ conceptualization นะจะเห็นว่า ตัวการที่ทำให้เกิด conceptualization เนี่ยคือ core learning outcome ของนักเรียนที่เห็น นะที่สังเกตเห็น นะ observation ว่า observe อะไร observe core learning outcome ของนักเรียน แล้วก็ reflect ไปสู่ทฤษฎีว่า มันบอกอะไรเรา นะมันบอกให้เรารู้ว่าไอ้ทฤษฎีที่เราใช้อยู่เนี่ย สงสัยจะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่า core learning outcome มันเพี้ยนอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าน่าจะเข้าท่ามากเลย core learning outcome นี่ออกมาดีมากสำหรับนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ เพราะอย่างที่พูดแล้วว่า core learning outcome ก็มี VASK นะเด็กแต่ละคนเด็กในชั้น 30 คนก็ 30 แบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น detail ของ ไอ้ reflective observation นะนั้นเนี่ยจะมีมากนะแล้วก็แต่ทั้งหมดนั้นนะก็จะรวมเข้ามาสู่ abstract conceptualization อันเดียวกันนะครับ ไอ้ conceptualization การตั้งทฤษฎีหรือว่าหลักการจากการปฏิบัติเนี่ย คนทั่วไปจะไม่ค่อยกล้าทำ นะเพราะว่าคิดว่าเป็นของสูง เป็นเรื่องของผู้รู้ผู้คนที่เป็นปราชญ์เท่านั้น ซึ่งผมคิดว่าวิธีคิดนั้นผิดนะ จริงๆแล้วทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น คนในต่ำต้อยเป็นเด็กเป็นผู้น้อยแค่ไหนเนี่ยต้องทำอันนี้เป็น โลกจึงจะเจริญ สังคมจึงจะเจริญนะครับ แต่ว่าทำเป็นเนี่ยไม่ได้แปลว่า เชื่อมั่นตายตัวว่าที่ conceptualize เนี่ยถูกนะครับ ต้องเชื่อครึ่งตัวเชื่อต้องเรียกว่าเชื่อต่อตัวเองเนี่ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แล้วเพื่อให้มั่นใจว่าเชื่อได้ ดีหน่อยไหมเนี่ยก็เอาไปทำ active experimentation ก็คือเอาไปทดลองใช้ ในเหตุการณ์เดิมในสถานการณ์เดิมนะหรือในสถานการณ์ใหม่ เพื่อดูมันใช้การได้ไหม นะเพราะอย่างเงี้ยถ้าเอาไปใช้การได้นะ ก็แสดงว่าที่เราคิดหลักการเนี่ยน่าจะพอใช้ได้อย่างเงี้ยครับนะแล้วยิ่งเอาไปใช้ในสถานการณ์อื่นนะ ที่มันคล้ายคลึงกันต้องการ หลักการเดียวกันก็ใช้ได้อีกนี่อย่างเงี้ยก็ยังยิ่งว่าทฤษฎีที่เราตั้งเนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับ ทีนี้ทฤษฎีที่เราตั้งเนี่ยเราก็เอาไปทดสอบไปลอง เทียบกับที่มีอยู่แล้ว มันอาจจะตรงกันเป๊ะเลย นะแต่ถ้าเราไปอ่านตามตัวหนังสือเนี่ยเราเข้าใจไม่ชัดหรอก แต่ว่าพอเราตั้งเองจากไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเข้าใจชัดขึ้น มันก็จะช่วยทำให้เราอ่านหนังสือเนี่ย ที่เป็นตัวทฤษฎีเนี่ยได้ชัดขึ้นอย่างนี้นะครับนี่คือ กระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญที่ผมคิดว่า โรงเรียนที่เข้ามาในเครือข่ายเนี่ย น่าจะได้นะครับ ต่อไปเลยนะครับ ทีนี้ ก็จะหนุนโดยการที่ว่า หนุนโดยการที่เนี่ยทางกสศและก็ทีมเนี่ยก็หนุนโรงเรียนและครูทั้งหลายเนี่ยโดยการที่มี คนอาจจะได้เป็นโค้ชก็ได้นะโดยการตั้งคำถามตรงจุดของการสะท้อนคิดเนี่ย reflective observation เนี่ยให้สะท้อนคิดไปสู่หลักการ นะแน่นอนนะก็เบื้องต้นก็ต้องสะท้อนคิดสู่ วิธีการที่ทำเนี่ย แล้ว มันคืออะไร นะแล้วก็ได้ผลแค่ไหน นะและไอ้วิธีการนั้นเนี่ยมัน อยู่ภายใต้หลักการอะไร นะอย่างนี้นะครับแล้ว ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันบอกอะไรเราตกผลึกออกมาได้เป็นหลักการอะไร นะเนี่ยคือการตั้งคำถามอย่างเงี้ยช่วยตั้งคำถามก็จะทำให้ครูเนี่ยก็ ค่อยๆสะท้อนคิดเป็นแล้วก็กล้าสะท้อนคิดนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็ถ้ากับเป็นการเรียนจาก reflection นะครับ แต่ reflection จากประสบการณ์จริงของตัวเองนะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งเนี่ยก็คือ double loop learning นะอีกเครื่องมือหนึ่งที่น่าจะไปหนุนไปใช้เนี่ย ก็คือให้ครูและผู้บริหารเนี่ย นะ สามารถที่จะใช้ผลงานของตัวเองเนี่ยเป็น feedback แก่ตัวเอง เพื่อการปรับปรุงงานของตัวเองนะครับ ในที่นี้จะเห็นว่า ตัวเป้าที่สำคัญเนี่ยก็คือ core learning outcome นะ CLO core learning outcome ซึ่งจะได้จากการวิธีจัด learning experience นะแล้วก็ วิธีจัด learning experience นั้นก็มาจากการที่ เรามี learning ecosystem ยังไงนะโรงเรียนเป็นยังไง ห้องเรียนเป็นไง แล้วก็ ตัวเป้าหมายของ CLO คืออะไรนะเป้าหมายการที่จะให้เด็ก ได้รับ การเรียนรู้ ที่ค่อนข้างเท่าเทียมกันนะ equity เนี่ยนะคือหมายว่าเด็กเก่งเด็กไม่เก่งเนี่ยก็มีผลลัพธ์การเรียนรู้เพิ่มขึ้นนะใกล้เคียงกันเนี่ย เกิดนี่ก็คือตัวหลักการนะฮะ เป้าหมายที่สำคัญนะครับ นั้นเราก็จะมีสามส่วนเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นตัวเป้าหมายตัววิธีการแล้วก็ตัวผลที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ถ้าครูเนี่ยใช้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น feedback กลับไปปรับปรุงวิธีจัดการเรียนรู้ learning experience เนี่ยอันนี้ก็ดีนะครับครับก็เป็น single loop feedback นะเป็น single loop learning ก็คือว่า ใช้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ reflective observation นี่แหละนะครับ ไปปรับ วิธีจัด learning experience ของครู แต่จะดียิ่งขึ้นนะถ้าหากว่าครูไม่ได้ทำแค่นั้น ครูทำอีกส่วนนึงคือว่าใช้เป็น feedback กลับเข้าไปที่สีเขียว นะ ขับเข้าไปว่าเอ๊ะเราควรจะปรับ learning ecosystem ของชั้นเรียนหรือโรงเรียนยังไง นะ ถ้าหากว่าเป้าหมาย CLO ที่ได้เนี่ยมันก็ได้ตรงแล้วเอ๊ะเราจะปรับให้ เป้าหมายเนี่ยมันยกระดับขึ้นอีกไหม อย่างนี้นะครับ แล้วนักเรียนที่ว่านักเรียนเรียนเก่งเรียนไม่เก่งนักเรียนจากลูกคนจนกับลูกคนรวย มันผลการเรียนมันใกล้เคียงกันไหม เราจะยกระดับเป้าหมายพวกนี้ได้แค่ไหนยังไง ถ้า feed กลับไปอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่า double loop learning นะก็จะยิ่งทำให้การพัฒนาโรงเรียนเนี่ยยิ่งเข้มแข็งยิ่งขึ้น ที่จริงแล้วเนี่ยท่านคงเห็นนะครับว่าผมบอกว่าหมุนวงจรการเรียนรู้ 2 เด้ง แล้วก็ต่อด้วย 3 เด้งนะครับ 3 เด้งก็หมายความว่าเป็น triple loop learning นะหมายความว่าในรูปนี้ไม่มีไงเราสามารถลากลูกศรเนี่ยนะข้างล่างเนี่ย ไปทางซ้ายมือไกลออกไปอีกนะครับ ไปสู่เนี่ยที่ผมเขียนไว้ว่าระบบนิเวศการศึกษาเนี่ย นะนี่ก็คือระบบการศึกษาใหญ่ของประเทศ นะระบบการศึกษาใหญ่ของประเทศ ว่าควรปรับยังไง นะจากประสบการณ์ของเราเนี่ย ผมคิดว่าทั้งครูและโรงเรียนเนี่ยต้อง มีส่วนแล้วก็ต้องกล้านะกล้าอย่างสุภาพนะครับ ในการที่จะ feedback กลับเข้าไป triple loop learning ไปสู่ระบบใหญ่ ไปสู่ส่วนกลางนะเพื่อที่จะให้ช่วยกัน ปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งสำหรับผมนี่ก็ ในสายตาผมนี่ก็คือว่าส่วนกลางเนี่ยต้องปรับในเรื่องของการ empower ผู้ปฏิบัตินะครับต่อไปเลยครับ สุดท้ายนะครับ ผมมีความเห็นว่านะครับที่ทางสำนักครู จะปรับ การทำงานในช่วงปี 3 ปีต่อไปเนี่ยนะ ในกรณีของการไปหนุนโรงเรียนและครูเนี่ยนะ ก็หัวใจสำคัญที่สุดคือเป็นการเปลี่ยน mindset เป็นการเปลี่ยน mindset นะจากการทำงานตามสูตรสำเร็จที่มีคนกำหนดไว้ก่อนแล้วเนี่ย นะครับ มาเป็นในสู่การทำงานตามเป้าหมาย นะจะเห็นว่าไอ้เป้าหมายเนี่ยมันก็มีคนกำหนดไว้แหละนะอย่างนั้นก็ต้องกำหนดก็คือตัวหลักสูตรนะ แต่ว่าทางโรงเรียนและครูเนี่ยก็ต้องเอามาตีความแล้วก็กำหนดเป้าหมายของตัวเองนะแล้วก็หาทางยกระดับผลสัมฤทธิ์ก็คือไอ้ core learning outcome เนี่ยต่อเนื่องนะ โดยที่ทางโรงเรียนเนี่ยและครูเนี่ยมีการทำงานแบบมี learning และ development insight นะก็หมายความว่า โรงเรียนเนี่ยไม่ใช่แค่สอนนักเรียนเท่านั้นนะแต่โรงเรียนเนี่ยทำงาน ยกระดับ การเรียนรู้ และความสามารถของตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะไม่มีวันจบสิ้น ผมว่านี่คือ mindset ที่สำคัญนะครับ mindset ที่ทำให้ระบบการศึกษาไทยเราตกต่ำเนี่ยก็คือ mindset ของการทำตามคำสั่ง ทำตามสูตรสำเร็จนะไม่คิด นะ ไม่กล้าคิดไม่กล้า แหวกแนว นะแต่เราจะเห็นนะครับว่าถึงว่าพูดอย่างนี้ก็ผิดนะครับว่าเราจะเห็นว่ามีโรงเรียนและครูจำนวนหนึ่งที่เขาก็กล้าและก็ทำได้ดีนะโดยที่ไม่มีใครไปหนุนเขาเลย แล้วก็เมื่อเราไปหนุนโดยโครงการ TSQP เนี่ยก็ยิ่งมีมากขึ้นนะแต่ก็ยังเป็นส่วนน้อยอยู่ นะประเทศไทยเราจะเจริญถ้าว่ากลายเป็นส่วนใหญ่ นะโรงเรียนและครูที่กล้าทำอย่างนี้เนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็ขอ ให้ความเห็นในเชิงหลักการไว้นะครับ ในเชิงค่อนข้างเป็นเชิงรวบยอดนะ แต่ส่วนที่จะว่าเราจะช่วยกันปรับเข้าสู่ การ เป็นตัวยุทธศาสตร์ของสำนักยังไงนี่ก็ วันนี้เราได้ช่วยกันนะครับวันที่ผมกลับเรียนเสนอนี่ก็เป็นเพียงการเรียกว่า ให้ข้อคิดเห็นเบื้องต้นนะครับอาจจะไม่ถูก ต้อง เสียทั้งหมดนะก็ต้องขออภัยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับต้อง กราบขอบพระ